สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับแมวมีตังน้อยนะคะ เนี่ยไม่ได้กลับบ้านตั้งนานแล้วไปไหนมา น้องไปเล่นนะคะแล้วก็จะมีคนให้อาหารน้องนะคะ น้องก็เลยไม่ค่อยกลับบ้าน ใช่ไหม เวลากลับมาก็จะอ้อน แมวอะไรไม่รู้นะคะนอนกรนด้วย <laughs> หนูไปไหนมาหนูไปเล่นที่ไหนมาหนูอ้อนหนูอ้อน อ้อนนะคะ แมวขี้อ้อน ให้เกาให้ น้องให้เกาให้ นะคะ ฟังเสียงนะคะทุกคน กินข้าวยังมีตัง กินยากนะคะน้องกินยาก มีตังเป็นแมวที่กินยากมากนะคะ อาหารแมวตัวอื่นนางก็จะไม่กินนะคะ นางจะกินแต่อาหารตัวเองใช่ไหม มีตังเอามือมา มือมา มือมามาหาแม่มา นี่ไปไหนไปไหน นางจะขี้อ้อนอย่างนี้แหละค่ะ มีตัง ทำไมอะลูก <laughs> นางขี้อ้อนนะคะนางน่ารักมาก ตอนนี้จะไปอยู่บ้านข้างๆนะคะเพราะว่าเขาให้อาหารกิน นางก็จะไปอยู่ตรงโน้น มีตัง มีตัง มีตังหันมานี่ ตัง ไปไหนมานี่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  มานี่โอ้ยเจ็บเจ็บ ไม่ต้องมานอนบนแม่เลยอยู่นี่โอ้ย นี่ไปไปไปเดินไปนู่น นางขี้ดื้อนางแมวขี้ดื้อนะคะ นอนแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตัง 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 <laughs> หนูพูดตามนะคะ ไปแล้วค่ะนางจะไปแล้วนางขี้อ้อนนะคะทุกคน ดูน่ะมานอนซบอยู่ตรงนี้แล้ว ตัง <laughs> เห็นไหม ไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนตังบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายตัง <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้นางกลับมาบ้านดีจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ฟังนะคะนางพูดตัง ตัง <laughs> พูดแค่นี้เหรอคะ